สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHAINZ888 นะครับ วันนี้คลิปสั้นๆนะครับ แต่กี้วิ่งเล่นอยู่ดีก็เจอโกเลมนะ อยู่ดีมันโผล่มาจากไหนไม่รู้แหละ จากข้างบนน่ะ แล้วตอนนี้มันเดินหายไปไหนแล้ววะ โหคาดสายตาแป๊บเดียวหายไปเลย เดี๋ยวนะทุกคน ตอนแรกน่าจะหลบอยู่แถวนี้ป่ะนะ ไม่แน่ใจอยู่ดีก็โผล่มา ยืนรอแป๊บเดียวมันวิ่งมาข้างล่างเนี่ยหายไปเลย ตะกี้มีอยู่พักหนึ่งนะมันนิ่งตรงนี้ตั้งนานนะ เอ๊ะหายไปไหนเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวลองสู้ดูครับ ป๊าบ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 111 เลยเหรอ ในนี้บอกว่า Rock Golem โจมตีได้ 61 ถึง 78 เองอะ เจอไป 111 หลับเลย โอเคครับ สรุปก็ เตรียมยามาเป็น 10 นะ คิดว่าสู้ได้นะ เจอตบ100 กว่าในนี้ ไม่ไหวครับ ไม่ไหว
A few moments later.
เอาแล้วครับ อยู่ดีๆตอนค่ำนี้ก็มาเจอแล้วก็ลองตีเหมือนจะสู้ได้นะครับ ดูที่จะสู้ได้จริงไหม 78 น่าจะไหวนะ โอ้ยตกใจหมด จีหมด มา Rock Golem สู้ได้นะครับ โอ้โห ไม่ได้ epic นะครับ ได้ rare มา 2 ชิ้น ก็โอเคอยู่นะครับ